ลตรีหญิงเจ้าคุณพระศนีนาถภิรัตนรรยานีได้สนทนากับประชาชนที่นำของมามอบเนื่องในโอกาสไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดน่านณนะวัดพระทาตช่แห้งพระอารามหลวงอําเภอภูเพียงจังหวัดน่าน